ฮัลโหลทุกคนกลับมาสู่ vlog ของเล็กแล้วนะคะ ก็คือถ่ายกับโทรศัพท์เนาะก็จะแบบนิดนึง ลูกตอนนี้คือสภาพผมคือโบได้ น่าเกลียดมากทุกคนอยากจะเซ็นเซอร์แค่หัวไว้ แต่คือมันจะเป็นการเปลี่ยนลุคครั้งยิ่งใหญ่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ คือคลิปนี้ไม่ได้ทำสีผมนะคะ ทุกคนจะไปตัดผมเพราะว่าผมเล็กก็ยาว ยาวนะ ยาวมาก ทุกคนลืมบอกตอนนี้เล็กอยู่หาดใหญ่นะคะ เล็กก็เคยมาตัดผมร้านนี้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าถูกใจ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าการเปลี่ยนลุคครั้งยิ่งใหญ่ของเล็กจะเป็นยังไงจะตรง reference หรือเปล่า คือเล็กก็อยากให้ผมเนี่ย คือผมข้างหน้าเล็กก็มันสั้นประมาณนี้ทุกคน เล็กก็อยากจะตัดแบบลองตัดสั้นบ้างไหม เพราะว่าไม่ค่อยมีลุคผมสั้นเลยตั้งแต่แบบเรียนจบมา ดูกันว่ามัน นี่ถึงแล้วชูก้าป๊อปนะคะ ถึงแล้วครับ พี่วันนี้หนูจะถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยพ่อหนูลืมปิดประตู
คนถ่าย
ถ่ายไว้ไง ถ่ายไว้ไง
จริงเหรอ
เป็นลูกค้าคนแรกนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
อ๋อวิดีโอด้วย
ผมแบบผมหนูไม่สระเลยนะแบบว่าหนูจะมาสระ
ทำไม
<laughs> น่าจะมากกว่า2อ่ะ
กี่วัน โอ้โห รับไม่ได้
<laughs> เราไม่ได้ เราก็จะอยู่กันมึนๆอย่างเงี้ย หนูนี่เลยค่ะ
เล็กผมหนาขึ้นนะ
หนูว่าเอาประมาณอันเนี้ยพี่
เราจะไม่เลี้ยงยาวแล้วหรอ เราเบื่อแล้ว
อุ้ยมัน โอ้ยพี่หนูยาวมาหลายปีแล้วหนูเบื่อแล้ว
อ่ะเราจะน่ารักที่สุดเทรนเกาหลีนะคะ
นะญี่ปุ่นเกาหลีกำลังมา ญี่ปุ่นเป็ดเป็ด
ได้ จริงๆพี่บุ๊คไม่ได้ล้อเล่นนะ
ตื่นมา ก็คือไม่ต้องเซตตื่นมาก็จะยุ่งๆของมันเอง
เพราะว่า ถ้าเราอยากให้มันดูดีขึ้นนิดนึงเราก็มัดยาง
เอายางมัดผมมามัด
ข้างๆ เออรัดหลวมๆมันไว้อะไรอย่างเงี้ย เอาให้สวยได้ปะ
เอาให้สวยสิคะ ร้านนี้สโลแกนไม่สวยไม่ให้กลับบ้าน
เออ ถูก
นี่ตายแล้วจำไม่ได้ ตอนแรกผมสีกลม ได้2ต่อ
ได้สองต่อ
อุ้ยกลายเป็นอีกคนนึงเลยอ่ะ ดูสิ
ทำไมไม่ให้แฟนดูวะ
รังสรรค์โดยพี่มดอ่ะ เฮ้ย เอาดิ งงอ่ะ อันนี้มันต้องอยู่ตรงไหน แต่ว่าแบบ อุ้ยใครเนี่ย ดู เสร็จผมฉันเองจ้าแม่ ผมเสีย คราวนี้แหละ คราวนี้แหละ น่ารักไหม ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า react คนในบ้านอะตอนเห็นหน้าเล็กอะ ผมสั้นขนาดเนี้ยจะเป็นยังไง ไปดูกัน น่ารักไหม น่ารักไหม
สวยเลยเหมือนอาร์ตี้
เป็นพิซซ่า
น่ารักไหมคะ
เล็กแกจะลงเหรอคุณเจอ่ะหน้าซีดมาก
น่ารักไหม
อืมฮึ
เปลี่ยนลุค
อืมฮึเดี๋ยวป้าไปทำบ้าง
คนสุดท้ายแม่ อุ๊ น่ารักไหม หนูไม่ได้จะให้เหมือนลิซ่าแล้วแม่บอกหนูเหมือนลิซ่า
เออ
เหมือนเหรอแม่
หายยัง
ถ่ายอยู่ เป็นไง ไม่ หนูถ่ายวิดีโอให้ดูให้ดิ
ก็โอเคค่ะดีแล้วค่ะน่ารัก
อุ้ย พี่มดแบบ พี่มดเขารังสรรค์ได้ทุกทรงค่ะคุณแม่
เมามอย
มอยยาว